พากันมาที่ชุมชนบ้านวังไทร อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่นี่เป็นแหล่งต้นน้ำที่มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ มีภูเขาล้อมรอบ ก่อนอื่นจะพาไปรู้จักกับประธานวิสาหกิจชุมชนกัน
ขอรบกวนแนะนำตัวเองและวิสาหกิจชุมชนของท่านหน่อยค่ะ
ค่ะพี่ขวัญนางสาวขวัญมั่นนะเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวคนต้นน้ำบ้านวังไทรหมู่ที่ 6 ตำบลถ้ำใหญ่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจในการก่อตั้งผลิตภัณฑ์อย่างไรบ้างคะ
ก็วิสาหกิจของพี่เป็นวิสาหกิจบริการนะก็คือนำเที่ยวป่าชุมชน ซึ่งทรัพยากรของพี่มีอยู่ก็คือป่าชุมชนที่มีป่าชุมชนอยู่ 295 ไร่ ก็เลยคิดว่าเราน่าจะใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่ ก็เลยมาทำเป็นเรื่องของเส้นทางท่องเที่ยว low carbon ตอนนี้
มีผลกระทบต่อชุมชนและมีผลดีอย่างไรคะ
จริงๆป่ามันมีอยู่แล้วเนาะเราแค่คอยดูแลเรื่องของการฟื้นฟูเท่านั้นเอง แต่วันนี้เราคิดว่าคนที่ดูแลป่าเนี่ยทำยังไงให้เขาได้มีอาชีพมีรายได้ด้วย ก็เลยมาทำเรื่องท่องเที่ยวเดินป่าและสิ่งที่ได้ก็คือคนในชุมชนมีรายได้มากขึ้นจากการนำนักท่องเที่ยวเดินป่า ไม่ว่าจะเป็นส่วนของอาหารแม่ครัวนะก็สามารถขายผักผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนวัตถุดิบมาทำเป็นอาหารให้กับนักท่องเที่ยวได้มีอาชีพไกด์นะคะก็คือนักสื่อความหมายชุมชนก็พี่ก็จะพานักท่องเที่ยวเดินเข้าไปข้างในก็มีรายได้ ในส่วนของรถสามล้อ ตอนนี้พี่ทำเรื่องของ low carbon เนาะก็เลยมีเรื่องของจุดรับบริการนักท่องเที่ยว ก็คือทุกคนเอารถวางไว้ที่นี่จอดไว้นี่เลย แล้วก็ใช้รถพ่วงสามล้อของคนในชุมชนนะคะเป็นการลดคาร์บอนด้วย แล้วก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยค่ะ
แล้วการดำเนินงานของวิสาหกิจของชุมชนมีผลอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็ทำให้ทุกคนเนี่ยกลับมาดูแลรักษาป่า แล้วก็เห็นถึงประโยชน์ของการมีป่าว่านอกจากเรามีปอดที่ดีแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถทำรายได้จากป่าชุมชนที่เรามีด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ที่สนใจทำวิสาหกิจชุมชนบ้างคะ
สำหรับคนที่สนใจจะทำวิสาหกิจชุมชนนะคะ ก็ถามว่ามีความจำเป็นไหมเมื่อรวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยก็ควรที่จะไปจดวิสาหกิจชุมชนนะเพราะว่ามันจะเป็นกลุ่มที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็มีเรื่องของงบประมาณรองรับในกรณีเราจะไปของงบประมาณในการเพิ่มเติมของวิสาหกิจ อาจจะเป็นแหล่งเงินทุนให้กับวิสาหกิจได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หลังจากได้พูดคุยกับพี่ขวัญกันแล้ว พี่เจ้าหน้าที่ก็จะพาเราไปทางที่จะลุยป่ากัน ก่อนจะเข้าไปก็ต้องมีการฉีดสเปรย์กันแมลงด้วยนะคะ ที่จุดเริ่มต้นเราก็ได้พูดคุยถึงเส้นทางที่เราจะเดินกันค่ะ ซึ่งจะมีจุดเรียนรู้ต่างๆด้วยกัน 9 จุด แต่ 9 จุดนั้นเราเดินกันไม่ไหว เราเลยเลือกไปแค่บางจุดค่ะ ว่าแล้วก็
ไปกันเลย
เราคุยกันว่าจะไปจุดที่ 9 กันก่อน พี่เขาก็พาเดินลัดมาจุดที่ 9 เลย แล้วเราก็เดินมาถึงจุดที่ 9 ถ้ำน้ำลอด ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายของเส้นทางเดินป่าค่ะ ตามผนังถ้ำเนี่ยก็มีปลิงเกาะอยู่ด้วยนะคะ จะต้องเดินมุดเข้าไปในถ้ำ ข้างในก็จะเป็นโพรงแบบนี้ ภายในก็มีน้ำตลอดเส้นทาง 200 เมตร ซึ่งจะมีน้ำตลอดทั้งปีค่ะ ป่าที่นี่ก็จะมีการบวชป่าหรือบวชต้นไม้ เป็นความเชื่อทางศาสนาพุทธที่เชื่อว่าผืนป่านั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่ จะเข้ามาบุกรุกหรือทำลายไม่ได้ จุดการเรียนรู้ที่ 7 ลำแพนใหญ่ ต้นนี้อายุราวกว่า 200 ปี เดินมาเรื่อยๆก็เจอต้นเทพทาโร เป็นต้นไม้หอมสกุลเดียวกันกับต้นอบเชย แต่อันนี้พี่เขาบอกว่าไม่ค่อยหอมแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เดินกันมาถึงจุดที่เราจะทานข้าวกันแล้วนะคะ พี่เขาก็พาเตรียมอุปกรณ์พวกกระบอกไม้ไผ่และใบไม้ที่ใช้ ใบที่เราใช้ในการห่อข้าวนั้นเรียกว่าใบเร็ดค่ะ ก็ทำการล้างใบไม้ในแหล่งน้ำธรรมชาติแบบนี้เลย ตามวิถีชีวิตในชุมชน พี่เขากำลังเตรียมกระบอกไม้ไผ่ใช้สำหรับหุงข้าวและใส่กับข้าวค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการหุงข้าว พี่เขาก็ใส่ข้าวสารและน้ำไปในกระบอกที่เตรียมไว้แบบนี้ หลังจากนั้นก็จะตักข้าวใส่ใบเล็ดประมาณ2ช้อน ใส่ข้าวเสร็จก็จะพับปิดใบไม้ไม่ให้มีขนาดใหญ่ไปเพราะจะใส่ไปไม่ได้ ก็จะเอาห่อข้าว2อันมาเป็นคู่แบบนี้ จับให้แน่นแล้วก็ใส่เข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ กระบอกหนึ่งเราก็จะใส่ไป2คู่ค่ะ พอเตรียมข้าวที่จะหุงเสร็จแล้ว ก็เอากระบอกที่ใส่ห่อข้าวมาตั้งเรียง ค้ำกับไม้สดแบบนี้ แล้วก็เติมน้ำให้ท่วมปริ่มๆข้าวค่ะ หลังจากนั้นเราก็ก่อไฟกันค่ะ ตอนนี้ก็หุงข้าวเสร็จแล้วนะคะ กับข้าวของเราวันนี้ก็มีแกงไก่ ร่อยแรง หมูผัดกวางตุ้ง และปลาทอด ข้าวที่หุงแบบนี้ก็มีกลิ่นหอมจากใบเร็ด เพื่อนก็พูดกันว่ากินอร่อยกว่าข้าวปกติค่ะ